สวัสดีครับ นักกีฬาตกปลาทุกท่านครับ ต้อนรับมื้อนี้ครับหนองบัวน้อยฟิชชิ่ง ก็ได้ถ่ายทำชุดที่สิบครับ ครับชุดที่สิบถ่ายทำเพื่อที่ ให้คำยืนยันกับพี่น้องว่า หนองบัวน้อยฟิชชิ่งของเฮาพร้อมแล้วครับพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สำหรับ การเปิดแมตช์แสนครับพร้อมแบบใดครับอันดับแรกครับ คือเงินรางวัลครับเงินรางวัลของเฮาสองแสนบาทครับตอนนี้เฮาพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถ้วยรางวัลครับถ้วยรางวัลถ้วยแมตช์แสนครับ แมตช์แสนนี่เฮา จัดมาให้สมเกียรติสำหรับผู้ที่ได้เงินแสนครับครับชิงถ้วย พลโทครับระดับแม่ทัพบ่แม่นธรรมดาครับ ผู้ใดได้ไปเป็นเกียรติยศศักดิ์ศรีของ การที่เจ้าของ เป็นนักกีฬาตกปลาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ ถ้วยของเฮาครับถ้วยของเฮาสิเป็นรางวัลน้อยรางวัลใหญ่ก็สร้างครับ ล้วนแล้วแต่สี่เสาทั้งนั้นครับสี่เสาครับสี่เสาครับ ครับทุกสิ่งทุกอย่างครับตอนนี้เฮาพร้อมแล้วครับ เฮาพร้อมแล้วพร้อมหมดครับรางวัลที่หนึ่งครับ ครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่อันดับห้าอันดับหกอันดับเจ็ดอันดับแปดครับมันมีเก้ารางวัลครับ บวกกับรางวัลที่หนึ่งเป็นเก้ารางวัลสำหรับปลา สองจุดห้า นะครับเด้อครับส่วนปลาใหญ่ครับอ่ามันจะมี รางวัลที่หนึ่งครับรางวัลที่สองรางวัลที่สามรางวัลที่สี่ รางวัลที่ห้ารางวัลที่หก ส่วนสองอันนี้ครับพี่น้องครับ สองอันนี้ เป็น ปลาจิกรอบเช้าครับกับปลาจิกรอบบ่ายครับ ครับสวยน่ารักครับนี่ เอาจัดให้พี่น้องสมเกียรติสมศักดิ์ศรีอีหลีครับสำหรับแมตช์แสน ให้พ่อใหญ่อ้วนจัดซะเถอะแมตช์แสนหันว่าจัดกะสิตายตาบ่รับคือว่าล่ะ กำไรบ่ขาดทุน อันนั้นไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าตอนนี้ ผมได้ หาเงินรางวัลมาไว้ให้พี่น้องแล้วครับนี่อ่า สองตับครับ <laughs> สองตับ มันตับละ ตับละแสนละครับ สำหรับผู้ที่ได้ที่หนึ่งครับ ถ้วยอันนี้กับเงินตับนี่ครับ ปัญหามันสิเกิดเลยครับ สำหรับผู้เอามอเตอร์ไซค์มา <laughs> มอเตอร์ไซค์มานี่เอาเมียบ่ได้ครับ มันสิยากฮอด เจ้าของบ่สิได้ไปเหมารถให้ <laughs> ต้องเหมารถครับเพราะว่าตั้งแต่ผมเอารถ อ่าสี่ประตูไปใส่มันเอาใส่ข้างในบ่ได้ครับต้องเอาใส่ข้างนอกแล้วก็เอ็นเอ็นมากครับ ฉะนั้นจึง ก็เลยเรียนไปยังนักกีฬาตกปลาทุกท่านครับว่า อ่าพี่น้องได้แมตช์ เอ้ย ได้เงินแสนสำหรับแมตช์นี้ ถ้วยนี่ครับถ้วย ใส่มอเตอร์ไซค์ไปบ่ได้เด้อครับเด้อ ต้องหารถใหญ่มาใส่เอา <laughs> ให้มันสมเงินแสนแน่มันบอกว่าบาทนี้ครับ สำหรับ ตาสั่งครับตาสั่งครับ ตาสั่งเฮาก็พร้อมแล้วครับตาสั่งนี่ครับถึงว่ามันสิ บ่เห็นหมดบ่ก็สร้างครับแต่ว่าเฮาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจหอยไว้ตกต้นเลยครับสั่งปั๊บขึ้นเท่าใดมันสิบอกอยู่นี่ครับเอ่อตาสั่งนี่ก็ คือทุกอย่างครับ เฮา สิตัดสินด้วย ไอ้ความบริสุทธิ์ขาวสะอาดคือเสีย เจ้าเอ่อทีมงานครับ มือมือแข่งขันครับทีมงานของหนองบัวน้อยฟิชชิ่งเฮาสิใส่เสื้อขาวครับ เอาเอาเอาทีมงานเขามากันนะบานนี่เอาทีมงานเขามาอ่า เอาทีมงานเขามา มามามาทีมงานอ่ามาถ่ายรูปถ้วยถ่ายรูปนี่หยังโชว์เบิ่งกันน่ะอ่า อ่า เดี๋ยวบานนี้เบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวถ้วยลงมาอ่า เอาว่างขอโทษเด้อถ้วยเอ้ยอ่าขอโทษนี่ มันสูงกว่าพ่อใหญ่อ้วนพุ่นเด้นี่ไม่ใช่กึ่งก็ อัน กะกะต่ำกว่าพ่อใหญ่อ้วนก็ว่าถือกะหารอยู่ดอกแต่ว่า มันก็ร้อยหกสิบกว่าขึ้นไปละพ่อใหญ่อ้วนร้อยหกสิบห้าถ้วยสิเท่าใดอ่า ครับสำหรับหนองบัวน้อยตอนนี้ครับเฮาพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ปลาเฮาก็พร้อม ถ้วยรางวัลเฮาก็พร้อมเงินเฮาก็พร้อม พี่น้องล่ะครับพร้อมหรือยังครับพร้อมขอเสียงหน่อย ครับ ตอบโพดมาว่า ยืนยันการแข่งขันครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ